แสงแดดตอนเช้าเนี่ยมีประโยชน์จริงไหมหรือว่าเป็นแค่ความเชื่อที่เล่าต่อๆกันมา
แสงแดดยามเช้าเนาะมีประโยชน์หลายอย่างเลยค่ะแสงแดดตอนเช้าเนี่ยมันจะมีผลได้ในเรื่องของร่างกายของเราเนี่ยสร้างวิตามินดีขึ้นมาเองวิตามินดีเนี่ยก็จะถูกดูดซึมไปเนาะแล้วก็ไปใช้ระบบในร่างกายต่างๆหรือว่าเรื่องของสุขภาพเส้นผมเนี่ยก็ส่งผลได้เช่นกันนะคะ
งั้นก็แปลว่าการที่เราเดินออกไปตากแดดสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยก็เหมือนได้กินอาหารเสริมไปฟรีๆเลยเหรอคะคุณหมอ
ใช่ค่ะก็มีเหมือนงานวิจัยบางอันเหมือนกันการทดลองแล้วพบว่าคนที่มารับแสงแดดยามเช้าเนี่ยก็จะป่วยน้อยลงเป็นหวัดน้อยลงค่ะเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยจะมีนาฬิกาชีวิตของตัวเองเนาะจะกำหนดว่าตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องนอนแล้วหรือว่าถึงเวลาที่เราต้องตื่นนอนบางคนก็ชอบมาออกกำลังกายในช่วงเย็นใช่ไหมคะดังนั้นมันก็ยังจะช่วยในเรื่องของการปรับอารมณ์ให้เราสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยนอนหลับสบายมากขึ้นค่ะ
ช่วงเวลาในการรับแสงควรจะเป็นช่วงเวลาไหนดีที่สุด
ช่วงที่แนะนำเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงระยะเวลา
แล้วถ้าเป็นแดดในช่วงเวลาอื่นๆเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
แบ่งง่ายๆเป็นสักสี่ช่วงแล้วกันเนาะช่วงแรกเลยก็คือ
อยากให้คุณหมอฝากถึงคนที่มีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการออกแดดนิดนึงได้ไหมคะ
แสงแดดตอนเช้านะคะไม่ใช่ศัตรูของผิวเนาะแต่ว่าเป็นเหมือนวิตามินฟรีอย่างหนึ่งนะคะที่ช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยพร้อมสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ AAC Tips and Talk วันนี้เราอยู่กันในหัวข้อที่ใกล้ตัวมากๆ แต่เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังมองข้ามไปนะคะ นั่นก็คือแสงแดดตอนเช้านั่นเอง วันนี้เราก็อยู่กับคุณหมอแบมนะคะ แพทย์ประจำ เอ เอ ซี ของเรา คุณหมอคะ หลายคนสงสัยว่าแสงแดดตอนเช้าเนี่ยมีประโยชน์จริงไหม หรือว่าเป็นแค่ความเชื่อที่เล่าต่อๆกันมา
แสงแดดยามเช้าเนาะก็มีประโยชน์หลายอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทั้งร่างกายแล้วก็ทั้งสุขภาพจิตใจด้วยเนาะอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างวิตามินดีเนาะที่เราบอกไปแสงแดดตอนเช้าเนี่ยมันจะมีผลได้ในเรื่องของร่างกายของเราเนี่ยสร้างวิตามินดีขึ้นมาเองนะคะโดยเฉพาะรังสี ยู วี บี นะคะซึ่งตัวเนี้ยจะส่งผลเวลาที่เราได้รับแสงแดดตอนเช้าเนาะมันจะมากระทบที่ผิวหนังของเราแล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างวิตามินดีขึ้นมานะคะซึ่งวิตามินดีเนี่ยก็จะถูกดูดซึมไปเนาะแล้วก็ไปใช้ในเรื่องของระบบในร่างกายต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางการเสริมสร้างกระดูกและฟันนะคะเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันหรือว่าเรื่องของสุขภาพเส้นผมเนี่ยก็ส่งผลได้เช่นกันนะคะยังส่งผลในเรื่องของสมองได้ด้วยเพื่อทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกสดชื่นแล้วก็อารมณ์ดีขึ้นลดภาวะซึมเศร้าได้เช่นกันค่ะ
งั้นก็แปลว่าการที่เราเดินออกไปตากแดดสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยก็เหมือนได้กินอาหารเสริมไปฟรีๆเลยเหรอคะคุณหมอ
ใช่ค่ะเหมือนเป็นวิตามินฟรีอย่างหนึ่งที่เรา ไม่จำเป็นต้องซื้อแต่ว่าเราสามารถรับแสงอ่อนๆยามเช้าเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างวิตามินขึ้นมาได้เช่นกันค่ะ
คุณหมอคะแล้วบางคนที่คิดว่าแค่กินอาหารเสริมก็พอแล้วไม่ต้องออกแดดก็ได้อันนี้ได้ผลลัพธ์เหมือนกันไหมคะ
เดี๋ยวนี้มันก็จะมีเนาะวิตามินดีที่ทำมาในรูปแบบที่ทานเป็นอาหารเสริม เสริมวิตามินดีก็เสริมได้เนาะแต่ว่าประโยชน์ที่เราได้จากการที่เราออกไปรับแสงแดดเนี่ยมันก็มีมากกว่าเช่นกัน การที่เราออกไปรับแสงแดดยามเช้าเนาะผลประโยชน์เสริมที่เราจะได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเหมือนเป็นการ reset นาฬิกาชีวิตของเราหรือว่า Circadian Rhythm ตัวเนี้ยก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้เวลาเนาะว่าตอนนี้เช้าแล้ว ตอนนี้เราต้องตื่นนอนแล้วนะคะ เราก็จะไปลดระดับตัวฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกง่วงเนาะก็ทำให้เรารู้สึกกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะคะ มี
อืม
อารมณ์ที่ดีขึ้นในการที่จะเริ่มต้นวันใหม่นะคะ และที่สำคัญนะคะก็คือแสงแดดยามเช้าเนี่ยก็ยังช่วยในเรื่องของการทำให้อารมณ์เราดีขึ้นโดยการกระตุ้นให้ร่างกายเราเนี่ยหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าเซโรโทนิน ดังนั้นการรับแสงแดดเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยปรับอารมณ์ refresh วันใหม่ของเราให้พร้อมทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ
อยากให้คุณหมอฝากถึงคนที่มีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการออกแดดนิดนึงได้ไหมคะ
โอเคค่ะ ก็คือแสงแดดตอนเช้านะคะไม่ใช่ศัตรูของผิวเนาะแต่ว่าเป็นเหมือนวิตามินฟรีอย่างหนึ่งนะคะที่ช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยพร้อมสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่ค่ะ
แล้วแสงแดดตอนเช้าค่ะคุณหมอมันช่วยอะไรได้บ้างคะ
ข้อหนึ่งก็คือเหมือนเป็นการจัดนาฬิกาชีวิตของเรานะคะให้ร่างกายของเราเนี่ยรับรู้ว่าตอนเนี้ยมันเช้าแล้วเนาะให้ร่างกายของเราพร้อมสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่นะคะข้อสองถัดมาเลยก็คือเรื่องของฮอร์โมนในร่างกายของเรานะคะอย่างที่เราพูดไปว่าแสงแดดเนี่ยมันจะมีผลในเรื่องของการที่จะช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนเมลาโทนินและพวกนี้ด้วยนะคะพอแสงแดดมาปุ๊บเราร่างกายเราจะเรียกว่ายับยั้งการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินที่ทำให้เราง่วงนอนพวกนี้ค่ะก็จะทำให้ร่างกายเราปรับสมดุลแล้วก็รู้ว่าเนี่ยเราต้องตื่นแล้วเนาะทำให้กระฉับกระเฉงมากขึ้นสามนะคะก็ยังช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยนะคะก็มีเหมือนงานวิจัยบางอันเหมือนกันที่ทำการทดลองแล้วพบว่าคนที่มารับแสงแดดยามเช้าเนี่ยก็จะป่วยน้อยลงเป็นหวัดน้อยลงค่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือช่วยในเรื่องของสุขภาพเส้นผมด้วยค่ะเส้นผมกับวิตามินดีเนี่ยมีความสำคัญกันโดยตรงเลยค่ะซึ่งวิตามินดีจะส่งผลในเรื่องของการงอกของตัวรากผมนะคะแล้วก็ความแข็งแรงของตัวรากผมค่ะซึ่งถ้าสมมติว่าร่างกายของเราเนี่ยขาดวิตามินดีก็อาจจะส่งผลทำให้เส้นผมของเราเนี่ยไม่แข็งแรงหลุดร่วงง่ายนะคะหรือว่าภาวะ Telogen Effluvium เนาะก็มีในบางรายที่พบในคนที่มีภาวะผมร่วงแบบเป็นหย่อมหรือว่า Alopecia areata ได้ค่ะ
งั้นก็แสดงว่าคนที่ไม่เคยเจอแดดเลยทำงานอยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลาก็จะผมร่วงได้ง่ายกว่าคนที่ได้รับแดดเช้าใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะก็มีงานวิจัยเหมือนที่ทำการวิจัยในคนที่คนไข้ที่มีภาวะเป็นโผภาวะผมร่วงแบบทั่วๆเนาะหรือว่า diffuse hair loss นะคะตัวเนี้ยก็จะ อ่า เรียกว่าพอเขาไปเจาะค่าระดับวิตามินดีเนี่ย ก็จะพบว่าโดยส่วนใหญ่ของคนไข้ที่มีภาวะผมร่วงแบบทั่วๆเนี่ยมีวิตามินดีที่อยู่ในระดับที่ต่ำนะคะ พอเขาปรับพฤติกรรมให้คนไข้เนี่ยออกไปรับแสงแดดมากขึ้น หรือว่าเสริมตัววิตามินดีเนี่ย อาการของภาวะผมร่วงเนี่ยก็ค่อยๆดีขึ้นค่ะ
แสดงว่าแสงแดดก็ยังดีต่อภูมิคุ้มกันด้วยแล้วก็ดีต่อเส้นผมของเราด้วย แล้วคุณหมอแนะนำคนไข้ในการเพิ่มวิตามินดียังไงได้บ้างคะ
ก็อย่างแรกเลยเนาะ ก็อาจจะไปรับแสงแดดในยามเช้าเนาะ ช่วงเวลาสัก เจ็ดโมงถึงเก้าโมงนะคะ ที่รังสี ยู วี เนี่ยไม่ได้แรงมากจนเกินไป แล้วก็ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างวิตามินดีได้ หรือทานอาหารสื่อทานอาหารที่มีวิตามินดีสูงควบคู่ไปด้วย อย่างเช่น อ่า ทานพวกอาหารจำพวกปลาต่างๆ ปลาซาดีน ปลาทูน่า ปลาแซลมอน พวกนี้ค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของการเสริมวิตามินดีจากอาหาร หรือถ้าบางคนสามารถทานวิตามินเสริมในพวกนี้ด้วย ก็สามารถทานเสริมได้เช่นกันค่ะ
อืมเอาเป็นว่าให้เข้าไปพบคุณหมอดีกว่าเพื่อที่จะได้รับการรักษาที่ชัวร์กว่าแล้วก็รู้สาเหตุที่แท้จริงแล้วที่เคยได้ยินกันว่าแสงแดดเนี่ยช่วยเรื่องการนอนหลับอันนี้มีส่วนแท้จริงยังไงบ้างคะคุณหมอ
จริงค่ะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยจะมีนาฬิกาชีวิตของตัวเองเนาะว่าจะกำหนดว่าตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องนอนแล้ว หรือว่าถึงเวลาที่เราต้องตื่นนอน พอแสงแดดยามเช้าเนี่ยมันจะไปกระตุ้นสมองส่วนไฮโปทาลามัสนะคะ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไปยับยั้งการสร้างฮอร์โมนเมลาโทนินที่ทำให้เราง่วงนอนใช่ไหมคะ แล้วก็กระตุ้นฮอร์โมนคอร์ติซอลที่เป็นฮอร์โมนที่ทำให้เราตื่นตัวมากขึ้น กระฉับกระเฉงมากขึ้นให้เพิ่มสูงขึ้นค่ะ
งั้นคนที่บ่นว่านอนไม่หลับเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นที่ปัญหาที่เตียงนอนหรือว่าที่นอน
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าจะส่งผลทำให้เรียกว่าร่างกายมันระบบมันรวนในพวกนี้ด้วยค่ะ แล้วก็มีงานวิจัยบางส่วนเนาะที่ทำในคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับค่ะ แล้วก็ให้เขาเนี่ยลองออกไปรับแสงแดดยามเช้ามากขึ้น อย่างน้อยประมาณสัก ยี่สิบ นาที เป็นเวลา สองถึงสี่ สัปดาห์ ก็พบว่าคนไข้เนี่ยมีการนอนหลับที่ดีขึ้น แล้วก็คุณภาพการนอนที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
แล้วถ้าอย่างงี้ถ้าเกิดว่าเราตากแดดทุกๆวันวันละยี่สิบนาทีอย่างเงี้ยค่ะหลายคนกังวลว่ากลัวดำกลัวผิวเสียเวลาตอนเจอแดดอันนี้คุณหมอมีวิธีแนะนำยังไงบ้างคะ
การที่เราจะไปรับแสงแดดให้ได้ เรียกว่าให้ได้ประโยชน์ แต่ว่าไม่ให้เกิดผลเสียจนเกินไปเนาะ ก็คือแสงแดดที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นแสงแดดในช่วงเช้านะคะ ซึ่งก็จะเป็นแดดในช่วงระยะเวลาประมาณสัก เจ็ดโมงถึงเก้าโมง ซึ่งแสงแดดช่วงเนี้ยรังสี ยู วี เนี่ยมันจะยังไม่แรงมากนะคะ ความร้อนเลยเนี่ยก็ยังจะไม่ค่อยเยอะมากเนาะ ดังนั้นก็จะสามารถกระตุ้นการสร้างวิตามินดีได้โดยที่ผิวของเราเนี่ยไม่ได้รับอันตรายจนเกินไป หรือบางคนเนี่ยอาจจะใช้ในเรื่องของการทาครีมกันแดดบางๆ เอส พี เอฟ สามสิบ บวกเนาะ หรือว่าหาอะไรที่ใส่แว่นกันแดดหรือว่าใส่หมวกอะไรเงี้ยเพื่อปิดบางส่วนนี้ก็ระหว่างที่เราเจอแสงแดดด้วย หรือสุดท้ายนะคะจะเลือกในการอย่างเช่นรับแสงแดดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ ทาครีมกันแดดบางๆเนาะเพื่อป้องกันหรือว่าอาจจะสวมเสื้อบางๆเพื่อป้องกันผิวบริเวณแขน
มาถึงคำถามที่หลายคนกังวลมากๆเลยค่ะคุณหมอกับการที่เราอยู่ประเทศไทยที่มีแสงแดดรุนแรงมากๆเลยหลายคนอาจจะคิดว่าการไปตากแดดเนี่ยจะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งผิวหนังหรือเปล่า
จริงๆแล้วทุกช่วงเวลาของแสงแดดเนี่ยมีข้อดีและข้อเสียที่มันต่างกันเนาะการที่อาจจะเกิดผลเสียหรือว่าอันตรายได้เนี่ยขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะคะอย่างเช่นความเข้มของรังสี ยู วี หรือว่าระยะเวลาที่เราใช้ในการตากแดดนานๆด้วยนะคะแสงแดดช่วงเช้าเนี่ยก็ในช่วงระยะเวลาก่อนเก้าโมงเนาะก็ถือว่ามีความเข้มของรังสีเนี่ยที่ค่อนข้างต่ำนะคะดังนั้นก็อาจจะปลอดภัยกว่าช่วงเวลาอย่างเช่นช่วงสายหรือว่าช่วงเที่ยงนะคะแต่ก็ไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะที่จะไม่มีผลเลยเนาะดังนั้นเราก็ปรับระยะเวลาให้เหมาะสมเพื่อให้เราได้ประโยชน์โดยที่ข้อเสียเนี่ยน้อยที่สุดค่ะ
งั้นก็แปลว่าถ้าเจอแดดสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีอันนี้ก็โอเคแล้วใช่ไหมคะไม่ควรไปยืนตากแดดทั้งชั่วโมงอันนี้ก็คงจะเสี่ยง
ถูกต้องเลยค่ะก็คือเป็นการรับอย่างพอดีเนาะไม่เยอะจนเกินไปนะคะข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกนะคะ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยบอกว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดมะเร็งผิวหนังเนี่ยก็คือการได้รับรังสี ยู วี สะสมตลอดชีวิตนะคะถึงเราจะตากแดดอ่อนๆแต่ว่าถ้าเราอยู่รับแสง ยู วี เนี่ยเป็นเวลานานๆก็อาจจะส่งผลเสียต่อหรือส่งผลอันตรายต่อผิวหนังเราได้เช่นกันค่ะ
ถ้างั้นคุณหมอช่วยแนะนำช่วงเวลาในการรับแสงควรจะเป็นช่วงเวลาไหนดีที่สุด
อย่างที่เราคุยกันไปก็คือช่วงที่แนะนำเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงระยะเวลา เจ็ดโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้านะที่แสง ยู วี ไม่นานจนเกินไปแล้วก็ระยะเวลาเนี่ยอาจจะประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีค่ะวิธีการที่เราจะป้องกันง่ายๆก็บางคนอาจจะทาครีมกันแดดบางๆหรือว่าหาเสื้อที่ไม่ได้หนาจนเกินไปเนี่ยปกคลุมผิวหนังก็จะได้ประโยชน์จากแสงแดดโดยที่ความเสี่ยงเนี่ยต่ำลงมาค่ะ
คุณหมอคะก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงประโยชน์ของแสงแดดในช่วงเช้าไปแล้วเชื่อว่าหลายคนก็ยังสงสัยว่าแล้วถ้าเป็นแดดในช่วงเวลาอื่นๆเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
แบ่งง่ายๆเป็นสักสี่ช่วงแล้วกันเนาะช่วงแรกเลยก็คือช่วงเจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าใช่ไหมคะที่เราพูดไปว่าให้ออกแดดช่วงนี้เนาะแต่ช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่แสง ยู วี บี เนี่ยค่อนข้างเรียกว่าปริมาณที่ไม่สูงมากนะคะมีประโยชน์ในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างวิตามินดีได้นะคะดังนั้นช่วงนี้ก็แนะนำเป็นช่วงที่สามารถออกไปรับแดดยามเช้า สิบถึงยี่สิบ นาทีเพื่อช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับสังเคราะห์วิตามินดีที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายขึ้นมาได้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นช่วงที่กำลังพอดีผลเสียต่อเรื่องผิวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าช่วงอื่นนะคะ
แล้วช่วงสายล่ะคะ
ช่วงสายถัดมาหน่อยเนาะก็ช่วงสักประมาณเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงช่วงนี้เนี่ยแสง ยู วี ก็จะเริ่มความเข้มที่ค่อนข้างแรงมากขึ้นนะคะกว่าช่วงตอนเช้าเนาะแต่ว่าก็ยังเป็นช่วงที่ ยังไม่ได้แรงมากจนเกินไปยังไม่สูงมากนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครที่มารับแสงช่วงนี้เนี่ยก็ยังมีประโยชน์แต่ว่าก็อาจจะมีข้อเสียเรื่องถ้าอยู่นานมากขึ้นอาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อผิวที่คล้ำแดดมากขึ้นผิวไหม้อะไรพวกนี้ได้ถ้าเราตากแดดช่วงนี้นานๆขึ้นเพราะว่าความเข้มของแสง ยู วี เนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงมากขึ้นแล้วก็ความร้อนที่เริ่มเพิ่มมากขึ้นค่ะ
แล้วถ้าเป็นช่วงบ่ายล่ะคะคุณหมอ
ถ้าช่วงบ่ายช่วงถัดมาก็จะเป็นช่วงตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงประมาณสักบ่ายสามโมงเนาะช่วงนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นตัวร้ายเลยเนาะแสงความเข้มของ ยู วี เนี่ยจะค่อนข้างเพิ่มขึ้นสูงความร้อนก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันค่ะดังนั้นช่วงนี้ถ้าสมมติว่าใครที่ต้องอยู่กลางแจ้งนานๆเนาะตากแดดนานๆเนี่ยอันนี้อาจจะต้องมีการปกป้องผิวจากแสงแดดที่มากขึ้นไม่ว่าจะทาครีมกันแดดหรือว่าหาอุปกรณ์ที่ป้องกันแสงแดดเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอันตรายต่อผิวหนังของเราเนาะไม่ว่าจะผิวคล้ำผิวไหม้แดดหรือว่าถ้าอยู่นานๆก็อาจจะเพิ่มโอกาสความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งผิวหนังอะไรพวกนี้ได้ในอนาคตได้ค่ะดังนั้นช่วงเวลาช่วงสายเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษพยายามหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่กลางแจ้งช่วงนี้นานๆค่ะ
พอเป็นแดดช่วงเย็นล่ะคะคุณหมอ
แสงแดดช่วงหลังจาก สี่โมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีความเข้มของแสง ยู วี ที่ลดลงค่ะแต่ว่าในแง่ของประโยชน์ของเรื่องการสังเคราะห์วิตามินดีเนี่ยอาจจะไม่ได้มากเท่าช่วงแสงแดดยามตอนช่วง เจ็ดโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้าเนาะเพราะว่าช่วงเวลาเนี้ยรังสี ยู วี เนี่ยจะมีความเข้มที่มันค่อนข้างต่ำลงกว่าในช่วงเช้านะคะดังนั้นประโยชน์ในเรื่องของการสังเคราะห์วิตามินดีและพวกนี้อาจจะไม่ได้มากเท่าช่วงเช้าแต่ว่าแสงแดดในช่วงเย็นเนี่ยก็มีประโยชน์ในแง่อื่นๆอย่างที่เราได้พูดไปไม่ว่าจะในเรื่องของการกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขเซโรโทนินก็บางคนก็ชอบมาออกกำลังกายในช่วงเย็นใช่ไหมคะดังนั้นมันก็ยังจะช่วยในเรื่องของการปรับอารมณ์ให้เรามีเรียกว่าสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยนอนหลับสบายมากขึ้นค่ะตัวนี้ก็ยังมีประโยชน์เหมือนกัน
ก็คือเรียกได้ว่าแดดแต่ละช่วงก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน
ใช่ค่ะ
บางช่วงก็จะให้ประโยชน์สูง บางช่วงก็ควรหลีกเลี่ยง ฉะนั้นเราก็ควรที่จะต้องเข้าใจเพื่อป้องกันในการออกแดดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นมากันที่เรื่องสุดท้ายค่ะคุณหมอ ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยใช้ชีวิตยุ่งมาก ไม่มีเวลาได้ออกแดดเลย หรือว่าอยู่ในเมืองที่แบบไม่ค่อยมีแดดอย่างงี้ค่ะ เราสามารถจะเติมเต็มร่างกายในส่วนนี้ยังไงได้บ้างคะ
มีหลากหลายแนวทางเลยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นการทานวิตามินเสริมเอาเนาะในกรณีที่อยู่ในภูมิประเทศที่แสงแดดค่อนข้างน้อย อย่างเช่นโซนแบบต่างประเทศตรงนี้บางทีก็จะเขาก็จะไม่ค่อยมีแสงแดดอะไรอย่างงี้เนาะก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยขาดวิตามินดีซึ่งอาจจะส่งผลอย่างที่เราว่าไปในเรื่องเส้นผมเรื่องอารมณ์เรื่องการนอนหลับอะไรพวกนี้ได้ดังนั้นการทานวิตามินเสริมก็ช่วยได้ในเรื่องของการเติมในส่วนที่วิตามินที่มันขาดไปนะคะ การเสริมวิตามินดีก็ช่วยในเรื่องของอย่างที่เราว่าไปการเสริมสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ภาวะผมร่วงผมบางที่อาจจะเกิดจากปัญหาเรื่องการขาดวิตามินได้ แต่ว่าแนะนำก็อาจจะไปตรวจเช็คค่าเลือดเบื้องต้นดูก่อนก็ได้ค่ะว่ามีค่าวิตามินดีที่ต่ำมากน้อยขนาดไหนเนาะจะได้เลือกทานวิตามินเนี่ยให้มันเหมาะสมให้อยู่ในเกณฑ์ระดับที่พอดีไม่มากจนเกินไปค่ะ ส่วนข้อสองนะคะก็คือเรื่องการทานอาหารที่มีวิตามินดีที่มันสูงนะคะ อย่างเช่นเราจะหาจำพวกปลาเนาะอย่างเช่นปลาแซลมอนปลาทูน่าไข่แดงอย่างงี้ค่ะก็จะช่วยเสริมสร้างในกลุ่มของวิตามินดีได้เช่นกันค่ะ ข้อสามนะคะก็อาจจะเป็นการปรับ ชีวิตประจำวันของเราเนาะอย่างเช่นตื่นเช้ามาเราจะเปิดหน้าต่างเพื่อรับแสงแดดค่ะเพื่อให้เรียกว่าได้รับแสงแดดเนาะแม้เราจะไม่ได้ออกไปอยู่กลางแจ้งนี้ก็ได้ค่ะก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกสดชื่นมากขึ้นแล้วก็ตื่นตัวมากขึ้นค่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายอย่างเช่นการออกกำลังกายในที่ที่แสงเข้าเนาะหรือว่าบางคนจะออกกำลังกายกลางแจ้งก็ได้ค่ะในช่วงระยะเวลาที่แดดไม่แรงจนเกินไปตอนนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างวิตามินดีแล้วก็ช่วยให้เราได้รับแสงแดดที่เหมาะสมช่วยปรับอารมณ์ของเราให้สุขภาพจิตเนี่ยดีมากขึ้นลดความซึมเศร้าได้หรือว่าทำให้การนอนหลับและพวกนี้ดีขึ้นได้เช่นกันค่ะ
เรียกได้ว่าก็ยังมีอีกหลายทางเลือกมากมายเลยที่สำหรับคนที่ไม่มีเวลาออกแดดหรือว่าอยู่ในเมืองที่ไม่มีแสงแดดไม่สามารถรับแสงได้เลยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะค่ะวันนี้ก็ครบรสและได้ความรู้มากมายเกี่ยวกับแสงแดดที่เราเจอในชีวิตประจำวันเลยนะคะแนะนำให้ทุกคนฟังแล้วก็นำไปปรับใช้กันนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะคุณหมอมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ฟังไหมคะ
ค่ะก็จะเห็นได้ว่าแสงแดดนะคะมีประโยชน์นะคะหลายๆอย่างเลยเนาะไม่ได้มีแต่ข้อเสียอย่างเดียวนะคะดังนั้นก็อยากจะฝากให้ ทุกคนนะคะหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้นนะคะทานอาหารที่ดีการนอนหลับที่ดีนะคะแล้วก็ตื่นมารับแสงแดดยามเช้าเป็นประจำด้วยนะคะ
AAC Tips and Talk อี พี หน้าจะเกี่ยวกับหัวข้ออะไร อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ